ทำเกมจรวดยิงอุกกาบาตใน Scratch เกมนี้ประกอบด้วยจรวดของผู้เล่นที่สามารถยิงเลเซอร์ใส่อุกกาบาตที่จะมาชนเราเพื่อสะสมคะแนนให้มากที่สุด ส่วนที่ 1 จรวดของผู้เล่น เตรียมจรวดอย่างน้อย 2 costume เพื่อทำแอนิเมชัน ถ้าพร้อมแล้วไปใส่โค้ดกัน โค้ดที่ 1 โค้ดแอนิเมชัน เมื่อคลิกที่ธงเขียว ทำเสียงไอพ่น เปลี่ยน costume เป็น costume จรวดมีไอพ่น รอเสี้ยววินาที เปลี่ยน costume เป็น costume จรวดธรรมดา รอเสี้ยววินาที และทำทั้งหมดนี้ซ้ำตลอด ลองทดสอบกัน จรวดของเรามีแอนิเมชันที่น่าสนใจแล้ว โค้ดที่ 2 โค้ดเกมจรวด เมื่อคลิกที่ธงเขียว ให้ตั้งค่าคะแนนเป็น 0 และไปที่ตำแหน่งที่ต้องการ ในที่นี้คือทางซ้ายของเวที จากนั้น เมื่อเรากดลูกศรขึ้น เปลี่ยนค่า y ทีละ 10 ถ้าจรวดไปแตะที่ขอบของเวที เปลี่ยนค่า y เป็น -10 จากนั้นทำการคัดลอกโค้ดนี้ และเปลี่ยนเป็นเมื่อกดลูกศรลงแทน เมื่อกดลูกศรลง เปลี่ยนค่า y ทีละ -10 และเมื่อชนขอบของเวที เปลี่ยนค่า y ทีละ 10 นำโค้ดทั้งสองตัวนี้ต่อกัน นำโค้ด2ตัวนี้ต่อกับโค้ดที่เราทำทิ้งไว้ และให้ทำแบบนี้จนกว่าจะชนอุกกาบาต เมื่อชนอุกกาบาตแล้ว ให้เล่นเสียงระเบิด เล่นเสียงเพลงเมื่อคุณแพ้ และใช้ broadcast Game Over โค้ดที่ 3 เมื่อ Game Over เมื่อใช้ broadcast Game Over ให้หยุดโค้ดทุกอย่างในหน้านี้ ลองทดสอบกัน จรวดของเราสามารถขยับขึ้นและลงได้แล้ว และเมื่อจรวดชนอุกกาบาต ทุกอย่างก็จะหยุดลงทันที ส่วนที่ 2 เลเซอร์ เตรียมเลเซอร์ของจรวดของคุณให้พร้อม แล้วไปใส่โค้ดกัน โค้ดที่ 1 ซ่อนเลเซอร์ เมื่อคลิกที่ธงเขียว ให้เลเซอร์ถูกซ่อนไว้ก่อน โค้ดที่ 2 ยิงเลเซอร์ เมื่อกดปุ่ม Space Bar ให้ทำการโคลนเลเซอร์ โค้ดที่ 3 โคลนเลเซอร์ เมื่อใช้งานโค้ดโคลนเลเซอร์ ให้เลเซอร์ไปอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับจรวดของเรา เล่นเสียงยิงเลเซอร์ ให้เลเซอร์ปรากฏตัว ให้เลเซอร์ขยับไปข้างหน้าทีละ10 ถ้าเลเซอร์ชนกับอุกกาบาตเมื่อไหร่ รอเสี้ยววินาที ซ่อนเลเซอร์ ทำซ้ำแบบนี้จนกว่าเลเซอร์จะชนขอบเวที แล้วจึงลบการโคลนนี้ และโค้ดที่ 4 โค้ด Game Over ให้ทำการคัดลอกโค้ดเมื่อ Game Over จากหน้าจรวดมาใส่ไว้ในหน้าเลเซอร์นี้ด้วย เมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้ว ลองทดสอบกัน จรวดของเราจะสามารถยิงเลเซอร์ได้เมื่อกดปุ่ม Space Bar ส่วนที่ 3 อุกกาบาต ให้คุณเตรียม costume อุกกาบาตที่จะพุ่งมาชนจรวด และให้เตรียม costume เมื่ออุกกาบาตโดนเลเซอร์ยิง ถ้าพร้อมแล้วให้ไปใส่โค้ดกัน โค้ดที่ 1 Animation เมื่อคลิกที่ธงเขียว เปลี่ยน costume เป็น costume อุกกาบาตธรรมดา และให้อุกกาบาตนี้หมุนทีละ 5 องศา และทำซ้ำแบบนี้ตลอด โค้ดที่ 2 ขยับอุกกาบาต เมื่อคลิกที่ธงเขียว ทำการสุ่มตำแหน่งอุกกาบาต และตั้งค่า x ไว้ทางขวาสุดของเวที จากนั้นเปลี่ยนค่า x ทีละ -5 ให้อุกกาบาตลอยไปทางซ้าย ถ้าค่า x ของอุกกาบาตมีค่าเท่ากับ -200 หรือบริเวณทางด้านซ้ายของเวที ให้อุกกาบาตทำการสุ่มตำแหน่งใหม่ และตั้งค่า x ทางด้านขวาของเวที ถ้าอุกกาบาตสัมผัสกับเลเซอร์ ให้เล่นเสียงระเบิด เปลี่ยน costume เป็น costume อุกกาบาตระเบิด รอเสี้ยววินาที เปลี่ยน costume เป็นอุกกาบาตธรรมดา ให้อุกกาบาตสุ่มตำแหน่งใหม่ และตั้งค่า x ทางด้านขวาของเวที และเปลี่ยนคะแนนทีละ 100 ทำซ้ำแบบนี้ตลอด จากนั้นเมื่อเราทำโค้ดนี้เสร็จ ให้นำโค้ดนี้ไปต่อกับโค้ดที่เราทำทิ้งไว้ และโค้ดที่ 3 Game Over ให้ทำการคัดลอกโค้ด Game Over ที่ทำไว้ในจรวดมาใส่ไว้ในอุกกาบาตด้วย เมื่อโค้ดอุกกาบาตทำงาน อุกกาบาตจะขยับจากทางขวาไปทางซ้าย โดยการสุ่มตำแหน่งเกิดเรื่อยๆ และเมื่อผู้เล่นกดปุ่ม Space Bar หรือปุ่มยิงเลเซอร์ใส่อุกกาบาต อุกกาบาตก็จะระเบิด และคะแนนของผู้เล่นจะเพิ่มขึ้นทีละ 100 แต่ถ้าผู้เล่นชนอุกกาบาต เกมก็จะจบลงทันที ส่วนที่ 4 ระเบิด ระเบิดนี้จะใช้ก็ต่อเมื่อจรวดและอุกกาบาตชนกัน ถ้าพร้อมแล้วไปใส่โค้ดกัน โค้ดที่ 1 ซ่อนระเบิด เมื่อคลิกที่ธงเขียว ให้ทำการซ่อนระเบิดไว้ก่อน โค้ดที่ 2 เกิดการระเบิด เมื่อใช้งาน Broadcast Game Over ให้ระเบิดปรากฏตัว และไปอยู่ที่ layer บนสุด และให้ระเบิดนี้อยู่ตำแหน่งเดียวกันกับจรวด ให้ค่าแกน x ตรงกับค่าแกน x ของจรวด และให้ค่าแกน y ตรงกับค่าแกน y ของจรวด จะได้ผลลัพธ์ดังนี้ จรวดชนอุกกาบาตเข้าซะแล้ว Game Over เพียงเท่านี้ เกมจรวดยิงอุกกาบาตของเราก็เสร็จสิ้นแล้ว หวังว่าทุกคนจะทำได้นะ พัฒนาต่อไป YOUNGDEV